อ่ะสวัสดีค่ะ เช้าเช้าแบบนี้ เอ๊ะ ไม่เช้าแล้วนี่ ดูจากเวลาอ๋อบ่ายบ่ายแบบนี้ค่ะแน่นอนนะคะ อาจารย์มาทำอะไรที่ไหนอย่างไร แน่นอนต้องมีเรื่องราวสนุกสนุกให้ติดตามกันค่ะนะคะ วันนี้กำลังลื้อหาของค่ะนะคะ ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง มีหน้ากากนะคะ มีสเปรย์แอลกอฮอล์มีทุกสิ่งที่เกี่ยวกับความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน แต่สำหรับวันนี้ค่ะ แน่นอนนะคะ ขออนุญาตเปิดหน้ากากได้ไหมเพราะเราจะได้สื่อสารกันได้ดีนะคะ ตอนนี้อยู่ในจุดที่ไม่มีผู้คนนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกแบบนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยอาจารย์มาเดินตลาดต้นไม้ เพราะว่าหลายคนทราบว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนชอบเรื่องของต้นไม้ โดยเฉพาะต้นไม้มงคลนะคะ ต้นไม้ต่างๆ อาจารย์จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับต้นไม้ ตอนนี้ที่บ้านต้นไม้เต็มมาก เยอะมาก เดินสะดุดกระถางกันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสะสมค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบอย่างที่บอกค่ะ เนื่องจากมีคำถามกลับมาเยอะมาก ทั้งใน inbox ใน Instagram นะคะ ใน TikTok ใน Facebook ทุกสื่อทุกช่องทางถามกลับมาหมดเลยว่า อาจารย์ขาต้นมะละกอปลูกได้ไหม อาจารย์ขาต้นเข็มปลูกได้ไหม อาจารย์ขาต้นกระบองเพชรปลูกได้ไหม สารพัดคำถามที่ถามมาค่ะนะฮะปลูกได้ไหมทำไมถึงปลูกไม่ได้เขาบอกต้นมะละกอที่ปลูกไม่ได้ เพราะว่าข้างในมันกลวง ปลูกแล้วเงินจะไหลหมดเพราะเงินกลวง ซึ่งจริงไหมเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ แล้วต้นที่มีหนามนะคะ หรือว่าต้นเข็มปลูกแล้วทิ่มแทงหรือเปล่า ต้นจังเนี่ยปลูกไว้ในบ้านดีไหมนะคะ หรือว่าต้นปลงที่มีความแหลมคมเนี่ยเขาบอกปลูกแล้วทิ่มตัวเอง ส่วนต้นเฟื่องฟ้าปลูกแล้วเจ้าชู้ผู้ชายจะมีความรู้สึกว่าจะมีกิ๊กเกิ๊กจริงไหมเห็นไหมแล้วต้นลีลาวดี ต้นชวนชมต่างๆ ที่เขาบอกไม่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ตามอาจารย์มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าต้นไม้นะคะที่คุณว่ามาทั้งหมด หรือทุกคนส่งข้อความมาถามอาจารย์เนี่ยปลูกได้ไหมเป็นจริงหรือเปล่าอย่างไรหรือเปล่า ต้องบอกอุบไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปพาทุกคนไปชมชื่นชมในต้นไม้ต่างๆนะคะ ยุคเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนเหมือนกันความเชื่อบางอย่างถูกเปลี่ยนไปตามยุคค่ะ ซึ่งยุคนี้ยุคใหม่แล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะ ต้นชวนชมก็ปลูกได้นะคะต้นกระบองเพชรก็ปลูกได้นะคะ ต้นมะละกอก็ปลูกได้นะคะ ต้นเข็มก็ปลูกได้ ปลูกได้ทั้งหมด แต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันค่ะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนค่ะร้อนร้อนร้อนอ่ามาเจอแล้วนะคะเรามาเจอต้นที่เรียกว่ากระบองเพชรค่ะหลายคนมีความเชื่อว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยปลูกแล้วทิ่มแทงปลูกแล้วเจ็บปวดปลูกแล้วรวดร้าวเนี่ยซึ่งจริงไม่จริงเรามาหาคำตอบกันค่ะเราเดินเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ แหมอาจารย์นี่ช่างเลือกร้านเนาะนะคะมาเจอร้านที่แบบจังหวะพอดีบังเอิญพอดีนะคะมีชายหนุ่มเป็นเจ้าของร้านสวัสดีค่ะนี่เขาเรียกต้นอะไรคะ
อ่าเป็นแคคตัสครับผมก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยครับ
เป็นแคคตัสใช่ไหมแล้วก็มีเอ่อจริงๆมันเป็นมันเป็นที่มาของกระบองเพชรด้วยไหมคะ
ใช่ครับผมคือว่าอ่าในส่วนของภาษาไทยก็คือเป็นกระบองเพชรเนี่ยแหละ
โอเคเคยได้ยินเรื่องความเชื่อที่เขาบอกว่าต้นกระบองเพชรห้ามปลูกไว้ในบ้านไหม
อ่าเคยครับผม
แล้วเราเคยสงสัยไหมเอ๊ะทำไมถึงห้ามปลูกทำไมถึงปลูกไม่ได้เพราะอะไรหรือเราเคยมีข้อสงสัยไหมคะ
คือตอนแรกที่ผมเริ่มเลี้ยงก็มีบ้างครับผมว่าทำไมถึงว่าเอ้ยทำไม
ค่ะ
ไม้ไม้สวยๆอย่างเงี้ยแต่ทำไมถึงแบบว่าเอ้ยห้ามปลูกในบ้านล่ะ
อ๋อโอเค ท่านผู้ชมขาวันนี้อาจารย์จะมาไขข้อข้องใจนะคะจริงๆต้องบอกแบบนี้ค่ะ ต้นไม้ทุกชนิดต้นไม้ก็คือต้นไม้ต้นไม้ให้ความสวยงามต้นไม้ให้ความร่มรื่นต้นไม้ให้ความสุขนะคะ ต้นไม้เองเนี่ยในความเป็นหนามของเขาเนี่ยคนก็จะจินตนาการไปว่าต้นไม้หนามคือทิ่มแทงแต่ความเป็นจริงเนี่ยหนามแค่เนี่ยไม่สามารถส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายๆได้ดังนั้นเนี่ยเคลียร์ความเข้าใจใหม่ค่ะนะคะเพราะว่าต้นกระบองเพชรสามารถปลูกได้อีกความเชื่อหนึ่งในเรื่องความเชื่อที่ที่สวยงามเนาะความเชื่อในเชิงบวกค่ะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เป็นต้นหนามหรือสิ่งต่างๆที่เป็นลักษณะกระบองเพชรเนี่ยเขาจะกันในสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นกันเรื่องของภูตผีปีศาจเขาบอกคนจีนนะฮะนะคะบางมณฑลเนี่ยเขาจะปลูกสิ่งเหล่านี้เพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีดังนั้นเนี่ยต้นกระบองเพชรในแง่ของความเชื่อที่ดีก็คือเมื่อปลูกแล้วสิ่งที่ไม่ดีคนที่จะมาตักตวงผลประโยชน์คนที่ร้ายๆเนี่ยจะเข้ามาไม่ถึงเราเพราะว่าต้นกระบองเพชรจะมีความแหลมคมจะกันสิ่งต่างเหล่านี้อยู่แล้วดังนั้นต้นกระบองเพชรปลูกได้ ซึ่งไม่ได้มีผลว่ากลับมาทิ่มแทงตัวเองไม่มีค่ะนะคะที่สำคัญคือปลูกเพื่อความสวยงามนั้นสบายใจได้ในการปลูกแต่วันนี้ค่ะอาจารย์อาจจะขอสอบถามทางน้องนิดนึงค่ะดูแลยากไหมคะ
การดูแลไม่ยากเลยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นไม้ที่แบบว่าต้องการให้โดนแดดโดนแสงนะฮะ
ค่ะ เอ่อโดนแดดโดนแสงสมมุติถ้าเกิดเราปลูกในร่มได้ไหม
อ่าถ้าในร่มผมไม่แนะนำเลยเพราะว่าเพราะว่าจะทำให้รากเน่าได้
ไม่แนะนำ อ๋อโอเคเอ่อเราปลูกกลางแจ้งเนี่ยค่ะหรือเราปลูกหน้าบ้านเนี่ยเราต้องรดน้ำสม่ำเสมอขนาดไหน
ใช่ ก็ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนหรือว่าเรียกว่าไม่ไม่ไม่แรงแดดไม่แรงจนเกินไปก็ประมาณหกเจ็ดวันก็คือสัปประมาณสัปดาห์ละครั้งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอเคอายุของเขาเองเนี่ยอยู่ได้ประมาณกี่เดือนกี่ปีอะคะ
อ๋อโหบางต้นนี่ก็คืออยู่ได้ประมาณสามสิบถึงห้าสิบปีเลยนะครับ
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
นะคะแล้วต้นใหญ่ๆเรากระเถิบมาเราอาจารย์เห็นต้นใหญ่เนี่ยเราเห็นหลายบ้านเลยปลูกมากมายเนี่ย ต้นใหญ่ไซส์เนี่ยค่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ยมันต่างจากต้นเล็กๆยังไงเอ่ย
ก็มันอยู่ที่สายพันธุ์ครับผม
อ๋อ
ใช่ฮะและสายพันธุ์เนี้ยก็เป็นไม้พันธุ์อวบน้ำที่เออเป็นแคคตัสที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าเขาเก็บน้ำกักเก็บน้ำได้เยอะ
ค่ะ
อ่าฮะใช่มันเป็นสายพันธุ์ใหญ่อยู่แล้ว
ซึ่งราคาอาจจะสูงขึ้นด้วยถูกปะ
ก็สูงกว่าไม่มากครับผม
อ๋อโอเค
ใช่ครับเป็นราคาที่จับต้องได้
ซึ่งจริงเอาง่ายๆคือดูแลดูแลก็ไม่ยากอ่าเขาชอบน้ำอยู่หน้าบ้านให้เจอแสง
ใช่ครับ
แสงเยอะขนาดไหนอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นแรกๆอะครับถ้าเกิดว่าไม้ที่อยู่ลำไดมาก็อาจจะบอกว่าต้องมีการ
ค่ะ ค่ะ
train แดดเขานิดนึง
ค่ะ
นะครับเพื่อที่ให้เขาชินกับแสงแดดแล้ว
อ๋อ
อ่าจนถ้าอนาคตนะครับอาจจะเป็นแดดร้อยฝนร้อยเลยได้เลยก็ได้
ค่ะ อ๋อโอเคนะคะดังนั้นง่ายๆค่ะนะคะท่านผู้ชมขาข้อที่หนึ่งเลยคือ ต้นที่มีหนามแหลมคมนะคะไม่ได้ทิ่มแทงตามความเชื่อที่เรารู้สึกกลัวปลูกได้ไม่มีปัญหาแต่ในความเชื่อในอีกมุมหนึ่งในอีกศาสตร์หนึ่งเขาเชื่อกันว่าการที่เราปลูกต้นไม้ที่มีหนามแหลมคมไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรต้นโป๊ยเซียนหรือแม้กระทั่งต้นต้นจังหรือแม้กระทั่งต้นต่างๆที่มีความแหลมคมค่ะเขาปลูกเพื่อกันสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาในตัวบ้านนั่นเองหรือปลูกกันในเรื่องของคุณไสยของต่างๆซึ่งถือว่าดีมันเป็นมงคลมากสำหรับการปลูกนะคะดังนั้นวันนี้อาจารย์โชคดีมากที่เจอน้องร้านอยู่แถวไหนอะคะเนี่ย
อ่าอยู่ตลาดแสงอารีซอยสามครับผม
ตลาดแสงอารีซอยสามของเธออยู่ซอยสามใช่ไหมชื่อร้านอะไรคะ
บางใบครับผม
บางใบนะคะทำไมชื่อบางใบอะ
ก็เป็นขะคละคละไม้สายพันธุ์หลายๆหลายๆอย่างขายรวมกันนะฮะ
อ๋อ ชื่อบางใบชื่อดีนะคะเก๋มากค่ะแล้วก็เท่าที่อาจารย์ได้สัมผัสคือน้องเขาพร้อมจะอธิบายได้ดีอาจารย์เชื่อว่าหลายคนที่ชม คลิปนี้แล้วชมรายการนี้แล้วเนี่ยบางคนเขาอยากจะมาขอข้อมูลในการซื้อหรือบางคนอาจจะมาดูต้นไม้เธอมีเบอร์ติดต่อไหมคะ
อ๋อมีครับผม
เบอร์อะไรคะ
ก็ศูนย์เก้าหกครับหนึ่งหกเก้าสี่ห้าหกสามครับ
ทวนอีกครั้งได้ไหมคะ
ได้ครับศูนย์เก้าหกหนึ่งหกเก้าสี่ห้าหกสาม
ศูนย์เก้าหก เอาล่ะค่ะแน่นอนนะคะจริงๆต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนชอบเรื่องของต้นไม้ ไม่ได้ศึกษาในเชิงลึกในเรื่องของต้นไม้สายพันธุ์อะไรแต่เราศึกษาเรื่องความเป็นมงคลค่ะแล้วก็เรื่องต้นไม้เนี่ยอาจารย์ชอบในความ มีพุทธคุณชอบในสิ่งต่างๆหลายๆสิ่งที่เราพยายามจะมาบอกทุกคนว่า ต้นเฟื่องฟ้าปลูกได้นะบางคนบอกปลูกเฟื่องฟ้าแล้วเจ้าชู้จริงๆเจ้าชู้อยู่ที่กมลค่ะนะคะไม่เกี่ยวนะคะ บางคนบอกว่าปลูกปลูกต้นมะละกอไม่ได้เขาบอกมะละกอเนี่ยเป็นต้นไม้ที่กลวงปลูกแล้วจะทำให้ยากจนซึ่งจริงไม่เกี่ยวค่ะมะละกอเนี่ยตามหน่อยค่ะ บางภาคเองปลูกเพื่อทำค้าขายนะถูกไหมมะละกอผลสามารถทำรายได้ได้ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเสพข้อมูลบางอย่างบางทีเราจะต้องหาเหตุผลที่มันมันมันมีความหลักตรรกะที่มันพิสูจน์ได้อะดังนั้นต้องบอกเลยค่ะต้นไม้ทุกชนิดปลูกได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วถ้ามีอะไรอาจารย์อาจจะมาขอขอข้อมูลอีกขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะโอเคค่ะนี่คือ ต้น กระบองเพชรนะคะเดี๋ยวเราดูต้นอื่นกันค่ะ คุณมากนะคะสวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะอาจารย์อยู่ที่ร้านที่สองค่ะนะคะต้องบอกเป็นร้านที่มีต้นเฟื่องฟ้านั่นเองค่ะตามความเชื่อนะคะของคนโบราณค่ะหรือตามความเชื่อที่คนส่ง inbox เข้ามาถามอาจารย์เยอะมากถามว่าอาจารย์ขาปลูกต้นเฟื่องฟ้าแล้วสามีมีกิ๊กเนี่ยจริงหรือเปล่าปลูกต้นเฟื่องฟ้าแล้วจะมีคนเจ้าชู้เนี่ยจริงหรือเปล่า ตอบแบบนี้นะคะต้นไม้ไม่สามารถทำให้ใครเจ้าชู้ได้นะคะต้นไม้ไม่สามารถทำให้ใครเป็นมีกิ๊กได้นะคะทุกอย่างอยู่ที่กมลสันดานค่ะไม่เกี่ยวกันนะคะมันอยู่ที่คนค่ะต้นไม้ก็คือต้นไม้วันยังค่ำอย่างที่อาจารย์บอกค่ะดังนั้นเนี่ยอาจารย์จะไขข้อข้องใจสำหรับทุกคนว่า ปลูกต้นเฟื่องฟ้าหน้าบ้านไม่ได้มีผลเลยค่ะไม่ได้มีผลให้คนเจ้าชู้ไม่ได้มีผลให้สามีมีเมียน้อยไม่เกี่ยวนะคะสามารถปลูกได้เพื่อความสวยงามค่ะดังนั้นเนี่ยต้นเฟื่องฟ้าเป็นอีกหนึ่งต้นที่สวยงามจริงๆเดี๋ยวอาจารย์หาเจ้าของร้านนะคะจะถามว่าถ้าเกิดเราซื้อไปปลูกต้องทำยังไงสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ครับ
มีคนถามอาจารย์มาเยอะเลยค่ะว่าอยากจะปลูกต้นเฟื่องฟ้าแต่ไม่กล้าปลูก
ครับ
เพราะกลัวปลูกแล้วเนี่ยสามีจะมีกิ๊ก เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมพี่
เออไม่เคยได้ยิน <laughs>
คำถามเยอะมากถามอาจารย์มาทั้ง inbox ข้อความต่างๆอาจารย์อยากจะมาตอบทุกคนว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าต้นไม้ทุกต้นมีประโยชน์หมดค่ะต้นไม้ไม่สามารถทำร้ายใครได้ต้นไม้ไม่สามารถที่จะทำให้ใครจนได้ล่มจมได้บางคนบอกต้นมะละกอปลูกไม่ได้เขาบอกมะละกอเนี่ยต้นมันกลวงเลยทำให้ปลูกแล้วจะมีแต่ความยากจน
ครับ ครับ
ซึ่งข้อนี้ไม่จริงนะคะสามารถปลูกได้ค่ะแต่วันนี้อาจารย์มาไขข้อข้องใจเรื่องต้นเฟื่องฟ้าอาจารย์ถามนิดนึงค่ะ
ครับ
สมมติถ้าเกิดในกรณีที่อาจารย์จะเอาไปปลูกเนี่ยการดูแลยากไหมคะ
ไม่ยากคือชอบแดดเป็นไม้ชอบแดดมากแดดแรง
ไม้ชอบแดดมาก
ชอบแดดครับเวลาออกดอกหมดแล้วถ้าดอกมันม่วงร่วงหมดแล้วก็
ค่ะ
ให้อดน้ำ อดน้ำสักสามสี่วันเพื่อให้ต้นเขาใบเขาเหี่ยว
อ๋อข้อที่หนึ่งชอบแดดสองก็คือน้ำเนี่ย
คือลดถ้าดอกหมดแล้ว
ลด ถ้าดอกหมดแล้ว
คือปล่อยให้เขาอดน้ำ
ปล่อยเขาอดน้ำ
แล้วก็เอาปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ผสมน้ำ
ปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ด้วยนะคะโอเค
แล้วก็ มีสูตร
แสดงว่าการดูแลเนี่ยไม่ยาก
ไม่ยากอ่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็ต้นเฟื่องฟ้ามีหลายสีไหมพี่
มีหลายสีมีทั้งหมดน่าจะเป็นห้าสี
มีห้าสีด้วยกัน
มันมีถ้าเขาที่เขาเสียบยอด
ค่ะ
ถ้าเสียบยอดก็คือจะมีห้าสี
อันนี้คือแบบเสียบยอด
อันนี้อันนี้ไม่ได้เสียบนี่ต้นเดิมอ่าเป็นใบเป็นใบด่าง
อันนี้ไม่ได้เสียบนี่คือ ต้นเดิมเป็นใบด่าง
ครับ
แล้วก็
ดูแลก็คือปล่อยให้ อดน้ำสักสามสี่วัน
ค่ะ แล้วดอกก็จะกลับมาสวยงามอ๋อโอเค
ใช่ออกออกดอกเหมือนเดิมแบบนี้อีก
คืออาจารย์ไปเห็นต้นเฟื่องฟ้าเนี่ย
ครับ
หลายรูปแบบเลยบางคนก็ไปดัดเนาะใช่ปะ
ดัดนะฮะดัดให้เป็นเป็นเป็นทรงรูปร่าง
เป็นดัดเป็นทรงต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามส่วนต้นนี้คือต้นอะไรอะคะอีกครั้งหนึ่งแปลว่าไม่ใช่ต้นดัดแต่เป็นต้นที่ปลูกขึ้นมา
เป็นต้นที่อ่าปลูกต้นเดิมเป็นตอเดิม
อ๋อ
แต่ว่าจะเป็นพันธุ์ใบด่าง
โอเค
มันมีมีใบด่างกับใบไม่ด่าง
โอเคอ่ะมีใบด่างกับใบไม่ได้ราคาต่างกันไหมคะ
ต่างกันคือมันมีถ้าตอเดิมต้นนี้มันสี่ห้าปี
อันนี้สี่ห้าปีอันนี้
ครับ ก็ประมาณนั้นแล้วเขาก็ตัดตัดเพื่อให้มันแตกใหม่
อ๋อ โอเคดีเลยค่ะนะคะในความเชื่อของอาจารย์เนี่ยต้นเฟื่องฟ้าปลูกแล้วมีความเฟื่องฟูนั่นเองเขาถึงตั้งเป็นต้นเฟื่องฟ้าค่ะเพราะว่าปลูกแล้วเขาบอกเฟื่องฟ้าเฟื่องฟูการงานการเงินตำแหน่งหน้าที่การงานถือว่าจะดีค่ะพี่คะร้านพี่อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตลาดแสงอารี
อยู่ตลาดแสงอารีซอยไหนคะ
ซอยสอง
ซอยสองเนาะเอ่อมาติดต่อร้านพี่เขาได้ค่ะร้านพี่ก็จะอยู่ตรงบริเวณเนี่ยซอยสองนะคะเดินมาแสงอารีเนาะแล้วก็จะเห็นต้นเฟื่องฟ้าต่างๆอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ
ใช่ ครับ มีมีไม้หลายชนิด
มีไม้หลายชนิดนะคะต้นส้มเป็นไงคะขาดตลาดไหมคะ
ต้ม ขาดตลาดเลยครับอาจารย์ <laughs> แต่อาจารย์เนี่ยแหละ
<laughs> ขาดตลาดเพราะใครอะคะ เออดูสิ วันนี้ก็ต้องรู้สึกชื่นใจนะพอดีมีหลายๆคนบอกจากต้นส้มที่ที่ขายขายแบบก็ขายยากหน่อย
ครับขยัน
แต่พอคอนเทนต์อาจารย์ออกไปครั้งนั้นเนี่ยทำให้
มีคนถามหาเยอะ
เยอะแล้วต้นส้มก็ขาดตลาด
ขาดตลาดแล้ว
นะคะก็เอานะอย่างน้อยสิ่งดีๆแล้วก็แนะนำกันไปนะคะการปลูกต้นส้มแน่นอนความสบายใจคือความสวยงามแต่วันนี้เฟื่องฟ้าสามารถติดต่อเอ่อมาดูที่ร้านพี่เขาได้มาซื้อที่พี่เขาได้อีกอย่างอาจารย์ชอบอยู่อย่างหนึ่งค่ะมาตลาดที่นี่สิ่งที่อาจารย์ได้กับแม่ค้าทุกร้านเนี่ยคือทุกคนอธิบายดีมากทุกคนไม่ไม่รู้สึกว่าซื้อไม่ซื้อเอ่อเอ่อฉันแบบเหนื่อยจะพูดไม่ทุกคนยินดีที่จะอธิบายโดยเฉพาะร้านนี้
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะพี่
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะคะ ใครที่อยากจะมาอุดหนุนพี่เขาแวะมานะคะแล้วบอกว่าอาจจะมาจากอาจารย์ก็ได้นะคะเผื่อพี่ก็จะกรุณาลดให้ลดให้ด้วยนะคะ
ได้ ได้ครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับร้านปอเปิ้ลครับ
ร้านอะไรนะคะ
ร้านปอเปิ้ล
ร้านปอเปิ้ลแสดงว่าใช้ชื่อใครปอเปิ้ล
เปียกเปิ้ล
เปิ้ลคือ
แฟน
มีแฟนแล้วท่านผู้ชม
จริงครับ
<laughs> แหมตั้งชื่อเป็นร้านคู่รักเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะป้าย เอาละค่ะมีอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะที่อยากนำเสนอค่ะนอกเหนือจากต้นไม้ที่เราได้หามาปลูกเพื่อความเป็นมงคลในบ้านแล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่าของตกแต่งบ้านเนี่ยก็มีความหมายที่ดีเช่นกันใครอยากรู้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนอื่นขอถอดแมสก่อนเถอะค่ะนะคะไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้อาจารย์ยืนอยู่ตรงบริเวณที่แบบห่างจากผู้คนมากมายแล้วก็เราปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเอาละค่ะเคล็ดลับที่อาจารย์บอกนะคะทราบไหมคะว่าของตกแต่งบ้านเนี่ยนะคะมีความเป็นมงคลย้อนกลับไปตำราฮวงจุ้ยเนี่ยทำไมนะคะ ตึกราบ้านช่องตึกตาอารามต่างๆเนี่ยเขาจะมีสัตว์ธาตุน้ำเขาจะมีสิ่งที่ตกแต่งต่างๆเนี่ยเป็นกระเบื้องก็ดีเป็นหินก็ดีเป็นดินก็ดีดินปั้นก็ดีหรือเป็นรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นการเสริมเรื่องของฮวงจุ้ยที่ดีนะคะถ้ามีสะพานสะพานเปรียบเสมือนการก้าวขึ้นน่ะเพราะหน้าที่ของสะพานคือการเดินข้ามผ่านต่างๆเพื่อไปสู่จุดหมายดังนั้นเขาเชื่อว่าการที่เราตกแต่งแล้วมีสะพานข้ามน้ำก็ดีสะพานก็ดีก็เปรียบเสมือนสิ่งที่เป็นอุปสรรคเนี่ยจะไม่เกิดกับเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะลองจัดหาสะพานเก๋ๆดูสำหรับใครที่โสดนะคะลองหารูปเช่นนกคู่นะคะนกคู่สิ่งต่างที่เป็นคู่ค่ะมาวางเสริมบ้านไหนก็ตามนะคะที่โสดอยู่หรือว่าชีวิตหย่าร้างเพราะเรามีการตกแต่งเพียงตัวเดียวบางบางคนก็จะมีนกตัวเดียวเราจะมองอารมณ์ไหมฮะสมมติมีนกตัวเดียวเราจะรู้สึกอุ้ยตายแล้วโดดเดี่ยวจังเลยเปล่าเปลี่ยวจังเลยแต่พอเราเอานกอีกตัวมาเสียบเสริมเนี่ยฮะเป็นนกสองตัวเราจะรู้สึกเลยว่าอุ้ยตายเหมือนกับมีคู่ขึ้นมาทันทีดังนั้นลองสังเกตดูฮะว่าภายในบ้านของเราเนี่ยเราเองเราโสดเราอยากจะมีคู่เราลองหาอะไรมาเสริมดูนะคะแล้วของต่างๆอย่างที่อาจารย์ว่าค่ะนะคะมันเป็นสิ่งที่มีความเป็นมงคลนะคะนกจริงๆต้องบอกว่าต้องหันเข้านะคะเวลาเราตกแต่งหรือเราดีไซน์ค่ะอะไรที่เป็นนกเป็นม้าเป็นไก่ต่างๆให้หันเข้านะคะเช่นเช่นหันเข้าลักษณะแบบนี้ค่ะเขาบอกการหันเข้าเปรียบเสมือนการนำทุกสิ่งอย่างเข้ามานำเงินนำความสุขนะคะไม่แนะนำให้หันออกนะคะลองปรับเข้าดูแล้วก็จะมีอะไรดีๆค่ะเราเดินมาชมกันดีกว่ามาเลยค่ะนะคะ ร้านเนี่ยมาทุกครั้งอาจารย์ชอบเพราะว่าเขามีของให้เราได้เลือกหลากหลายชื่อร้าน ผลิดอกออกผลไม่ใช่ผลิดอกออกใบไปแต่งให้เขาอีกผลิดอกออกใบค่ะนะคะชื่อร้านก็ดีดีเก๋ๆนะคะนี่ไงฮะเขาจะมีของให้เราเลือกมากมายนะคะดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นภาพเป็นรูปปั้นคู่รักเป็นรูปปั้นที่เติมเต็มต่างๆลองไปสรรหาดูค่ะเพราะเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะเห็นกลิ่งกระดิ่งต่างๆไหมคะอันเนี้ยฟังเพื่อเป็นแบบเสียงที่รู้สึกว่ามันมันสร้างความแบบความรู้สึกที่ดีอันนี้ก็สามารถติดได้นะคะรวมถึงเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตพามาชมนะคะมาดูเลยค่ะนะคะเนี่ยคู่รักเห็นไหมคู่รักเป็นกระถางเป็นคู่คู่แบบนี้ค่ะเสริมความรักเนี่ยคู่ชายหญิงอันนี้เขาบอกว่าจะเสริมความเป็นมงคลสำหรับคนที่โสดจะมีคู่แต่ใครที่ยังไม่มีลูกนะคะให้หานะคะเด็กเล็กๆมาวางไว้ให้เปรียบเสมือนครอบครัวค่ะเขาบอกจะเสริมความเป็นมีลูกหรือเสริมความเป็นมงคลให้ครอบครัวนั้นเนี่ยอาจจะมีทายาทได้นี่คือเคล็ดลับดีๆนะคะร้านนี้มีมากมายไก่ไก่เห็นไก่ไหมคะขออนุญาตเดินไปที่ไก่นะคะไก่เขาเชื่อไหนคะนี่ไงอ่า แม่ค้าก็น่ารักมากนำเสนอเนี่ยค่ะไก่เห็นไหมคะ ไก่เขามีความเชื่อว่าจิกทรัพย์ใครที่เป็นร้านค้าใครที่ต้องการอยากจะแบบประมาณว่ามีเงินเข้าตลอดเวลาไก่ก็เปรียบเสมือนจิกทรัพย์จิกสิ่งต่างๆหาไก่มาวางไว้สวยๆเก๋ๆถือว่าดีแต่ขอให้หันเข้านะคะเขาเชื่อว่าไก่จิกทรัพย์เข้าบ้านถือว่าดีเห็นไหมนี่คือมีเรื่องราวสตอรี่มากมายนะคะเห็นไหมฮะเต่าคืออายุยืนเห็นไหมคะเต่าคืออายุยืนกบเนี่ยเก็บเงินคนจีนบอกกบเนี่ยเก็บเงินแมวนี่เก้าชีวิตขออนุญาตเดินเข้าไปในร้านได้ไหมคะ มาเลยค่ะมาตามมาเร็วตามมาเร็วนี่ไงเจ้าของร้านอนุญาตแล้วเดี๋ยวเราขโมยไปบ้างก็ได้นะคะกระเป๋าเรามี แมวเนี่ยคือเก้าชีวิตแมวเขาเชื่อเรื่องของสุขภาพค่ะการจัดสวนที่มีรูปปั้นแมวก็เรื่องสุขภาพที่ดีเพราะแมวอายุยืนเขาเชื่อแบบนั้นกระเถิบเข้ามาค่ะนะคะกระเถิบเข้ามาปั๊บนี่ไง สุนัขนะคะหมาอ่ะรูปปั้นหมาต่างๆอ่ะหมานะคะนี่ไงอ๋อนี่รูปปั้นสุนัขรูปปั้นหมาต่างๆเนี่ยค่ะหมาเปรียบเสมือนความซื่อสัตย์เปรียบว่าบริวารหรือว่าเราเนี่ยจะไม่โดนแว้งกัดนะเขาเชื่อว่าการมีรูปปั้นหมาดีไซน์หรือตกแต่งไว้ภายในบ้านเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามีบริวารที่รักแล้วก็จะไม่โดนแว้งกัดนั่นเองนะคะกระต่ายคือความว่องไวค่ะใครที่ไม่ alert ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรช้า รูปปั้นกระต่ายเนี่ยค่ะนี่เลยค่ะเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความ alert ทำให้เราขยันทำให้เรามีสิ่งต่างๆดังนั้นภาพรวมทั้งหมดนะคะในการตกแต่งหรือทุกๆชิ้นเนี่ยมีความหมายที่ดีอันนี้แค่บางส่วนนะคะอย่าลืมนะคะติดตามอาจารย์ได้นะคะทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ตรวจดวงชะตาด้วยลายเซ็น Instagram นะคะแหมน้องน่ารักจุกจิกนะคะ Instagram ค่ะนะคะช่องทางซินแสเป็นหนึ่งหรือ TikTok ซินแสเป็นหนึ่ง YouTube ค่ะช่องซินแสเป็นหนึ่งวันนี้ต้องขอบคุณร้านอะไรคะ
ร้านปรีดอกออกใบค่ะ
ร้านผลิดอกออกภัยอยู่ที่ไหนคะ
ตลาดแสงอารีการ์เด้นบางใหญ่ค่ะ
ร้านผลิดอกออกใบตลาดแสง
อารีการ์เด้นค่ะ
อารีการ์เด้นเดินตรงมาร้านนี้ใหญ่ตระหง่านใครมาก็ต้องรู้จักร้านนี้นะคะ
ค่ะ
นี่ตัวไหนร้องเอ่ย นี่นี่ดูสิ เสียงดีมากเลยโอ้โอ้ตายแล้วแม่ค้าแม่ค้า แม่ค้าแม่ค้านะคะสรุปค่ะนะคะมาเลยค่ะร้านนี้ก็เป็นร้านดีๆทุกๆร้านในพื้นที่นี้ดีหมดเลยนะคะร้านค้าจะกี่ร้อยร้านในร้านค้าที่นี่เนี่ยพร้อมจะให้บริการบริการดีสินค้าดีอาจารย์เชื่อแบบนั้นนะคะใครถูกใจร้านไหนใครซื้อร้านไหนซื้อได้หมดเพราะทุกร้านดีหมดเลยค่ะรวมถึงร้านนี้เป็นหนึ่งร้านดีๆที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะคะทุกอย่างมีความเป็นมงคลหมดเลยค่ะวันนี้ต้องบอกขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าคลิปหน้าทริปหน้า อี พี หน้าเราไปไหนรอติดตามค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่สวัสดีค่ะ ฝากติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook ตรวจดวงชะตาด้วยลายเซ็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะฝากติดตามอาจารย์ทางช่อง YouTube นะคะช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยค่ะ